ปัญหากับคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะนี้ใดอันไหนเกิดก่อน พระวิสุทธิมรรคเกิดก่อนแล้วทำไมในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเล่ม4ยังอ้างคัมภีร์มิลินทปัญหาอ๋อแน่นอนครับมิลินทปัญหาเกิดก่อนพระนาคเสนมีอายุก่อน พระพุทธโฆษาจารย์ตั้งหลายร้อยปีนี่ครับพระนาคเสนมีอายุพศ400เศษ พุทธโฆษาจารย์พศ1000เพราะฉะนั้นมิลินทปัญหาเกิดก่อนตั้งหลายร้อยปีแน่นอนแล้วไม่ต้องสงสัยแล้วครับข้อนี้ ท่านสุจิตโตภิกขุถามมาว่า ไปโดนปัญหาที่สำคัญสำคัญเกี่ยวแก่หนังสือที่ผมบรรยาย หรือเรียบเรียงแล้วอาตมาจะเขียนปัญหาเหล่านั้นมาถามจะอนุญาตให้ถามได้ไหมถามได้ครับเมื่ออาจารย์ไม่อนุญาตก็แล้วไปอนุญาตแล้วจะเขียนมาถามว่าได้ที่ไหน กรุณาให้บอกเลขที่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดที่อยู่ให้รู้ด้วยก็เขียนมาได้ที่มหามกุฏราชวิทยาลัยวัดบวรนิเวศ เป็นทางเป็นตรงที่สุดครับที่นั่นเพราะผมต้องไปบรรสอนอยู่เป็นประจำนะครับ คำว่านิพพานแปลว่าดับจากกิเลส ไม่มีเชื้อหรือว่างเปล่าแต่มีสุภาษิตบทหนึ่งว่านิพพานังปรมังสุขัง แปลว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งและอะไรเป็นสุขเพราะนิพพานแปลว่าดับหรือว่าง เพราะไม่มีอะไรจะเป็นสุขจึงเป็นบรมสุขังสิครับ ถ้ามีอะไรเป็นสุขแล้วก็ยังเป็นเวทยิตสุขเมื่อเป็นเวทยิตสุขก็ยังเกี่ยวกับขันธ์ยังมีขันธ์อยู่ก็ไม่ใช่ปรมสุขัง ไม่ใช่แล้วเพราะเหตุที่ว่าไม่มีอะไรที่จะมาเป็นเวทนาเสวยเข้าไปเสวยนี่แหละจึงเป็นปรมสุขถ้ายังมีเวทนาตัวเข้าไปเสวยอยู่ตราบใดยังไม่นับถือเป็นปรมสุขตราบนั้น คำนี้เป็นสำนวนเพราะมนุษย์เราน่ะติดสุขกันนัก ถ้าพระองค์จะชี้ไปตรงๆว่าพระนิพพานน่ะดับเวทนานะเวทนาของอนุปาทิเสสนิพพานธาตุคำว่าดับเวทนาในที่นี้นะหมายถึงอนุปาทิเสสนะครับ ไม่ใช่อนุอุปาทิเสสะอุปาทิเสสะน่ะเรายังมีจิตมีใจยังเสวยอารมณ์อยู่เรารู้ว่าสุขแค่ไหนสุขในนิพพาน แต่ว่าอนุปาทิเสสะที่หมายถึงความว่างความสงบอย่างยิ่ง เนี่ย หมายถึงว่าไม่มีเวทยิตสุขพ้นจากเวทยิตสุขแล้วนั่นแหละจึงเป็นบรมสุขอันนี้เป็นสำนวนเพราะมนุษย์เราติดสุขถ้าไม่พูดอย่างนี้แล้วเราไม่อยากจะได้นิพพานเราไม่เข้าใจนี่มนุษย์เราอะไรก็ชอบเอาความสุขไว้ก่อนจึงตรัสเปรียบเทียบให้ฟังว่าในนิพพานน่ะเป็นบรมสุขนะ บรมสุขและเป็นบรมสุขจริงๆคือว่าเมื่อเป็นอุปาทิเสสะที่ยังมีเวทนาอยู่ก็เป็นบรมสุขทันตาเห็นแล้วจิตเจตสิกเอานิพพานเป็นอารมณ์ก็สุขนักหนาแล้ว คราวนี้พอ อนุปาทิเสสะดับซึ่งปัญจขันธ์ได้ยิ่งบรมสุขใหญ่เพราะเหตุที่ไม่มีขันธ์ สุขอย่างนี้ครับ